เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วย
No! My manga compass!
อยู่กับผมเอง ogman หรือ Original the Human วันนี้กูก็จะมาเล่น
Mom ruined it all.
map มันเป็น map แนว tycoon อะ
I must prove Mom wrong.
What อะไรวะ
Huh? House for sale? Now's my chance. Let's go!
อันนี้เป็น map แนววาด tycoon วาด manga เอาละซึ่งทำไมแม่งแหลกๆวะ ซึ่งกูก็จะมาเล่นแบบนี้กัน เอาละเชี่ยอะไรวะน่ะ อันนี้เพื่อนกูนะ เพื่อนกู อันนี้เพื่อนกูกำลังวาด นี่คือเป็นแบบ ขาย manga ตรงไหนวะ เพลงแม่งจะติดลิขสิทธิ์เปล่าวะโอเคกูปิดก่อน เมื่อกี้จริงๆกูก็ปิดเพลงแล้วนะแต่แม่งเพลง ก็ยังแบบ เพื่อนกูเล่นแบบนี้ไม่เป็นอะ เดี๋ยวตามเพื่อน เดี๋ยวกูลองตามเพื่อนไปก่อน เพื่อนแม่งทำอะไรวะ เอาละ กูขาย manga ตรงไหนวะ ไอชิต เอากูเปิดเพลงสักนิดหน่อย โอเคกลัวแม่งติดลิขสิทธิ์อะ เพลง ไอ้กูกลัวแม่งติดลิขสิทธิ์กูเลยนี่ก่อน เอาละ ซึ่ง เขาให้ขายตรงไหนวะที่แม่ง เอากูค้างไอเวนเออ อย่านอนอย่านอนในนี่ เอาละแม่ง ขายตรงไหนวะ เอาทำไมบ้านหลังนั้นแม่งกลายเป็น ขายmangaตรงไหนวะ โอ้ อันนี้คือ เอาละแม่ง เฮ้ยเฮ้ย กูค้างอีกแล้ว อันนี้ อะไรวะอันนี้คืออะไร manga ค่ะ มันมีการขายmangaไหมหรือว่าไม่มีวะ กูอาจจะไม่มี ชิด ตอนนี้ก็4 นาทีแล้ว อย่าตื่นในเวนตื่นตื่น ไอ้นี่ก็ตื่นด้วย นี่คืออะไรนะ อันนี้ช่วยทำอะไรวะ เพื่อนขอบมาก
ใครส่งไลน์มาหาโอ้ปะเนี่ย
เอาละ แป๊บนึงนะขออนุญาตก่อนแป๊บนึงนะ
เดี๋ยว หลังสอบเสร็จ3 วันหนูยังไม่สั่งของนะแม่ โอเคไหม
อะไรนะ
ไม่ก็หลังสอบเสร็จ3 วันยังไม่สั่งของ
สั่งของมาสั่งอะไร
ก็บอกว่าที่จะส่งตอนแต่ยังไม่สั่งตอนนี้
ไม่แล้วมันจะรีวิวแล้วมันจะแสดงเมื่อไหร่
โอ้ยกว่าจะแสดงก็ม.5นู่น
ม.5 เทอมหนึ่งหรือเทอมสอง
เทอม2
โอ้ยหยุดคิดเรื่องนี้ก่อนอีกโอ้ยแม่ก็ตกใจหมด นึกว่าจะแสดงปิดเทอมนี้
ใช่แต่แค่พูดเฉยๆไง ว่าแค่พูดนี่ก็มีปัญหาแล้วโอ้โหนี่ถ้าเกิด บอกว่าจะทำวันนี้เลยนี่แปลว่ามีปัญหาหนักกว่านี้เลยเหรอ
เออ ปกติก็เอาโทรศัพท์ไปไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ปกติก็เอาโทรศัพท์ไปอยู่แล้วไม่ใช่เหรอเอาไปชาร์จไป ชาร์จไว้
อะไร
กูให้เอาโทรศัพท์ไปให้ซอฟมีโทรศัพท์
ปกติเอาโทรศัพท์ไปไม่ใช่เหรอ โอเค
โอเค กูกลับมาแล้ว เอาล่ะ 400 กว่าแล้วแม่ง 400 กว่าแล้ว เอาล่ะแม่ง เดี๋ยว 17ตีใครแม่งโดนเฉยหัววะอ๋อคนที่แบบ ชีดแม่ง ตอนนี้แม่งก็แบบ เอาล่ะ ซึ่งกูจะซื้อนี่ อันนี้ What the fuck อะไรวะ สามารถ get more toilet เชี่ยอะไรวะ เดี๋ยวกูจะค่อยนี่แล้วกัน
เดี๋ยวแล้วเนี่ยตกใจเลย
อู้ไวไวชิไวอยู่นะ เออ ตบมันเลย ตบมันเลย เออ เอาล่ะ ตอนนี้กูอัดไป8 นาทีแล้ว โอเค อะไรเนี่ย เกมแพ้เกมพาเชียอะไรวะ นี่คือ อ๋อ โอเค แล้วก็ ตื่น ตื่น เออ ไอ้นี่ตื่นแป๊บ จ่ายอันไหนอีกวะ ไม่ใช่ อันนี้นักวาดโจโจ้อีกแล้ว โอ้เสียงแม่งก็แบบ อันนี้คือเพื่อนกูโอเค ตื่นเพื่อนกู ตื่น เห็นแม่ง เพื่อนตีมันเลยตีมันเลย ตื่น โอเคห้องนี้มีคนนี่ละ ปิดแม่งกูจะเปิดตรงนี้ รอเงินมาไอ้นี่ก่อน โอเคห้องนี้เป็นห้องอะไรวะ ทำไมไอ้นี่มันขึ้นบ่อยจังวะ ไอ้คำว่าเนี่ย High Magic Maker เชี่ยอะไรเนี่ย ต่อไปกูซื้ออะไร นี่ ชิดแม่งเสียงแม่งก็แบบ เชียอะไร Among Us กูซื้อมาทำไมเนี่ย อันนี้คืออะไรทอม อันนี้ห้องอะไรวะ ชิด เมื่อกี้แม่งเงียบ โอเคมัน มีไอ้กล้วยมาทำงาน มีคนใส่ชุดกล้วยมาทำงาน โอ้โห แล้วมันเป็น เดี๋ยว หัวแม่งแปลกๆ เดี๋ยว เมื่อกี้อะไร กูเห็น อ๋อ กูให้เงินไหลมาก่อน เอาล่ะโอเคแล้วก็อันนี้คือ ส่วนฝั่งนี้ก็ดีอยู่ อันนี้ก็ปาไป10,000 กว่าบาทแล้ว เดี๋ยวค่อยอัปเกรดแล้วกัน เดี๋ยวกูไปซื้ออะไรวะ นอนหลับทำไม คนคุม What the hell อันนั้นใครในเสื้อวะ ชิดแม่ง กูต้องเซ็นเซอร์ไว้เนี่ย เอาละ โอเค มีตรงนี้ด้วย เอาล่ะ โอเค กูอัดไปแล้ว 16 แล้วอ่ะ ตอนนี้กูอัดไป กี่ทุ่ม เดี๋ยวบอกด้วย เอาตังไปอัปเกรดก่อน ฮะ อะไรเนี่ย 20,000 ในนี่ซื้อ อุ้ย 20,000 ซื้ออะไรวะ โดน โดน ซื้ออะไรอีกว่า เอา อ๋อ ไอ้นี่ก่อน ยังตังไม่ถึง เออ ตัง กูซื้อไอ้นี่ก่อนดีกว่า อะไรวะ อุ้ย ฝั่งนี้ดีว่ะแป๊บ ฝั่งนี้ก็เริ่มพัฒนาแล้ว ฝั่งนี้ก็ ขออัปเกรดก่อนสักอันหนึ่ง โอเค อู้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 เงิน ไปมาเทมาขึ้นมาก ชิด อย่าหลับสิวะ อย่าหลับ ไอ้นี่ โอเค ปิด ก็ซื้ออะไรต่อดี ชิดต่อไปซื้อนี่ก่อน ซื้อ ทอยเล็ต อะไรวะ 4,000 แล้ว ไอชีด 7,000 นี่ละ ตื่นสิ ตื่นสิวะเอากูค้างค้างเอา ตื่นเออ ตื่น เออ เปิดเพลงนิดเดียว ว่าคลิปนี้แม่งน่าจะติดลิขสิทธิ์เพลงมั้ง เพลงอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยว กูค้างอีกแล้วไอ้เหี้ย เอาล่ะอุ้ย21แล้วว่ะ